ยินดีต้อนรับและขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับฟังพอดแคสต์ พักกาย พักใจ กับเราพันธกิจมานาประจำวัน ในคืนนี้เราจะใคร่ครวญกันในหัวข้อ เมื่อโลกนี้สร้างความเจ็บปวดให้กับเรา ความหวังของเราอยู่ในพระเจ้า พระเจ้าทรงให้ช่วงเวลานี้เพื่อคุณจะยอมให้ตัวเองช้าลง และสงบนิ่งต่อพระพักตร์พระองค์ได้ ให้คุณหลับตาลง และค่อยๆวางศีรษะของคุณลงบนหมอน ผ่อนความตึงเครียดทั้งหลายในตัวคุณให้คลายออกไป ให้การทรงสถิตของพระเจ้าเข้ามาเติมเต็มคุณ การพักสงบในสันติสุขนี้ คือของขวัญจากพระเจ้าที่ประทานแก่ลูกๆของพระองค์ นี่คือเวลาที่คุณจะมอบวางทั้งความปิติยินดี และภาระหนักของวันนี้ไว้ที่พระองค์ และเปิดใจคุณรับความหวังสดใหม่ และความมั่นใจจากพระวจนะของพระองค์โปรดมาพบเราด้วยพระเมตตาของพระองค์ เรารอคอยการช่วยกู้และบรรเทาทุกข์ โปรดเตือนใจเราถึงความรักที่ไม่มีที่สิ้นสุดของพระองค์ โปรดดึงเราออกจากความสิ้นหวัง อย่าให้น้ำมากหลายเหล่านี้ท่วมทับเรา โปรดเติมเราด้วยความชื่นชมยินดีและความหวังที่พบได้ในการทรงสถิตของพระองค์เท่านั้น ผู้เขียนสดุดีกล่าวไว้ดังนี้ สดุดีบทที่ สี่สิบเก้า ข้อที่ สิบห้า ถึงข้อที่ สิบเจ็ด แต่แน่ทีเดียว พระเจ้าจะทรงไถ่ชีวิตข้าพเจ้าจากเงื้อมมือของแดนคนตาย เพราะพระองค์จะทรงรับข้าพเจ้าไว้ อย่ากลัวเมื่อผู้หนึ่งมั่งมีขึ้น เมื่อศักดิ์ศรีของบ้านเขาเพิ่มพูน เพราะเมื่อเขาตาย เขาจะเอาอะไรไปไม่ได้เลย ศักดิ์ศรีของเขาจะไม่ลงไปกับเขา โลกรอบตัวเราทำให้เราต้องหมุนตามไป แต่ละเช้าวันใหม่เราอาจพบว่าคนรวยรวยขึ้นและคนจนก็จนลง คนมีอำนาจเจริญขึ้น ส่วนคนอ่อนแอก็ถูกลืม สิ่งเหล่านี้จะเป็นอย่างนี้อีกนานสักเท่าใด เมื่อไหร่ความยุติธรรมจะหวนกลับคืนมา เหตุการณ์เหล่านี้ทำให้เรารู้สึกถึงความไม่ยุติธรรม แต่ผู้เขียนสดุดีเตือนเราว่าอย่าได้ท้อใจ เพราะองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงทราบจุดจบของทุกสิ่ง พระองค์ทรงทราบว่าใครเป็นของพระองค์ และใครที่รักโลกนี้แทนที่จะรักพระองค์ ความมั่นคงทางโลกไม่ใช่สิ่งที่เราควรทุ่มเทให้ เพราะในที่สุดมันจะกลายเป็นเพียงแค่ฝุ่นธุลี แต่ทรัพย์สมบัติที่แท้จริงนั้นพบได้ในพระคริสต์ พระองค์ทรงเดินกับเราฝ่าความอยุติธรรมของโลกนี้ และมรดกมั่นคงบริบูรณ์นั้นรอเราอยู่ในนิรันดร์กาล และทรัพย์สมบัตินั้นจะไม่มีวันจางหายไป ในคืนนี้หากโลกนี้ทำให้คุณผิดหวัง และคุณกำลังทุกข์ยากเจ็บปวด ขอให้คุณจะเข้ามาและจับจ้องไปที่องค์พระผู้เป็นเจ้า อาณาจักรต่างๆของโลกอาจผงาดขึ้นมา แต่ในที่สุดพวกเขาจะต้องก้มกราบลงต่ออาณาจักรของพระเจ้า ซึ่งเป็นอาณาจักรที่ทรงมอบให้แก่คุณเป็นบ้านนิรันดร์ขณะที่เราเข้าสู่การอธิษฐาน ให้เราสูดลมหายใจเข้าออกลึกๆ การทรงสถิตของพระเจ้า คือสถานที่แห่งการพักสงบและสันติสุข ปรับหัวใจของคุณใหม่อีกครั้ง และปล่อยให้ตัวคุณได้รับการเติมเต็มจากการทรงสถิตอันสงบนิ่งของพระเจ้า ผู้ทรงฤทธานุภาพของเรา พระองค์ทรงสัญญาว่าจะทรงฟังทุกถ้อยคำจากปากของเรา และทุกสิ่งที่อยู่ในใจเรา ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน พระบิดาโปรดให้อภัยที่เราลืมยกสายตาของเราขึ้นมองพระองค์ เมื่อเรามองเห็นว่าโลกนี้กำลังเข้าไปสู่ความมืดมิด โปรดเป็นแสงเป็นความหวังให้กับเรา โดยเฉพาะในวันที่ยากลำบาก ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า เราไม่รู้ว่าสถานการณ์ในชีวิตจะออกมาเป็นอย่างไร แต่พระองค์ทรงทราบดี และเรารู้ว่าพระองค์จะทรงยึดเราไว้ให้มั่น จนเราผ่านพ้นสิ่งเหล่านั้นไปได้ จนถึงวันนั้น วันที่เราได้เห็นพระองค์แบบหน้าต่อหน้า ผู้เขียนสดุดีบทที่ ยี่สิบสาม ข้อที่ ห้า ถึงข้อที่ หก กล่าวไว้ว่า พระองค์ทรงจัดเตรียมโต๊ะอาหารให้ข้าพระองค์ ต่อหน้าต่อตาคู่อริของข้าพระองค์ พระองค์ทรงเจิมศีรษะข้าพระองค์ด้วยน้ำมัน ถ้วยของข้าพระองค์ก็ล้นอยู่ แน่ทีเดียวที่ความดีและความรักมั่นคงจะติดตามข้าพเจ้าไป ตลอดวันคืนแห่งชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้าจะอยู่ในพระนิเวศของพระยาเวห์สืบไปเป็นนิจให้เราจบด้วยการอธิษฐาน พระบิดาบนสวรรค์ ขอบพระคุณที่ชื่อของเราได้จดไว้แล้วในหนังสือของพระองค์ ที่นั่งของเราบนโต๊ะของพระองค์ก็ได้รับการยืนยันแล้ว เราตั้งตารอคอยที่จะได้อยู่กับพระองค์ และจะได้เห็นการขึ้นลงของชีวิตเราจากมุมมองของพระองค์ จนกว่าจะถึงวันนั้น โปรดโอบเราไว้แนบชิดพระองค์ ขอให้เรารู้สึกได้อย่างชัดเจนถึงความรักและความดีของพระองค์ที่ติดตามเราไปทุกที่ อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน